วันนี้พามากินบะหมี่เกี๊ยวกุ้งและติ่มซำที่ร้าน Hong Kong บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง ห้างเดอะสตรีทรัชดาตามมานะครับ อยู่ที่เดอะสตรีทชั้นใต้ดินนะครับ ร้าน Hong Kong บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรนะครับ เป็นชั้นใต้ดินของห้างเดอะสตรีทรัชดา ลงมาด้านล่างไม่ได้มานาน เห็นได้ว่ามีร้านอาหารเยอะมากๆ หลากหลายประเภท ร้านนี้อยู่บริเวณกลางๆนะครับ Hong Kong บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแต่บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง แต่เขามีติ่มซำ มีข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดง สามารถสั่งได้ครับ สิ่งที่ผมสั่งมามีไม่เยอะครับ สั่งมานิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นบะหมี่ลูกชิ้นกุ้งทอดนะ ต้องบอกเขากุ้งทอดด้วยนะครับ เราก็มาลองชิมกัน เส้นบะหมี่เป็นเส้นเล็กๆ นุ่มๆ ราดด้วยน้ำซอส ทานแล้วจะชอบใจนะครับ เรากินเข้าไปเลยทีเดียวหนึ่ง หมดชาม <laughs> นะครับ ก็เป็นเส้นบะหมี่อร่อยๆนะครับ นุ่มๆ เราทานได้สบายๆ ถ้าเราชอบบะหมี่น้ำ เราก็สามารถสั่งเป็นบะหมี่น้ำ ซดน้ำร้อนๆได้ อันนี้เป็นขนมผักกาดกับฮะเก๋ากุ้ง บอกเลยว่าขนมผักกาดเนี่ย เนื้อของมันดีนะครับ ร้านนี้ไม่ค่อยเน้นแป้ง ร้านอื่นบางร้านเราจะเห็นว่าแป้งค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นขนมจีบกุ้งนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือกุ้ยช่ายทอด สั่งมาได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าทานคนเดียวกลัวทานจะไม่หมด เดอะสตรีทรัชดานะครับ